ร้อน นอน เอาอาหารไปให้ที่สวนแล้ว นอนไอ้เขาอ่ะเออ ไอ้เขาอ่ะ หึ ไอ้แก้วไอ้เขาไอ้แก้ว ทานตะวันบานแล้วจ้า บานแล้วจ้าโอ้ยสวยๆเอ้ยถึงดอกจะเล็กแต่ก็สวยตะมุตะมิ <laughs> นี่ ใบกะเพรา เก็บเมล็ดพันธุ์ได้อีกแล้ว ถ้าเป็น ทั้งหมดชุดนี้ก็จะ ไม่เอาแล้วจะ เล่นใบแล้วนี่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 เริ่มแล้วเริ่มแล้วแก่ มะยม อ่า แตกแล้วจ้ะ โอ้ยลมเย็น นอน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  เขาคู่ <laughs> อ่า เป็นไงแก้วแก้ว ร้องร้องดังๆ โอ้ยไปปั่นออกกำลังกายมาเหนื่อยเหลือเกินร้อน ร้อน เอาอาหารไปให้นกโอ้โห ไปปั่นมาหนึ่งรอบใหญ่ ลมเย็นๆโชยๆนี่ลมโชย ดอกเล็กๆแต่ก็น่ารักตะมุตะมิ ไปซื้อ อาหารมาให้อีก โอ้ยดูสิ มันดูดิ อันเล็กมันก็อยากจะออกดอกเฮ้ยสวยๆ ครับ โอ้ยลมเย็นๆลมโชยมา พาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยลันจวนเตอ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  เตอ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  ลมโชยมา ร้อนไอ้หนู